แพท ณปภาเผยความทุ่มเทของพี ชานนท์ลั่นขอบคุณที่พามา เริ่ดแบบสุดๆ เป็นคู่รักที่น่ารักมากๆ ตั้งแต่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ระหว่างแพท ณปภาและพี ชานนท์เราจะเห็นความน่ารักของทั้งคู่ จนถึงขั้นที่ทุกคนลุ้นข่าวดีเรื่องวิวาห์และลูกอีกคน ซึ่งก่อนหน้านี้แม่แพทเผยความน่ารักของหนุ่มพี ทั้งเซอร์ไพรส์ด้วยแหวนเพชรเม็ดใหญ่ เซอร์ไพรส์กุหลาบสีขาว แต่งเป็นรูปหมีตัวใหญ่ และพาไปเที่ยวในหลาย ๆ ที่ จนกระทั่งล่าสุด แม่แพทได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพครอบครัวน่ารักน่ารัก พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณนะครับชานนท์ที่พามา เริ่ดแบบสุด ๆ ทุ่มเทมากพ่อ ทำเอาแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้กันอย่างมากมาย